สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ธรรมชาติล้วนสรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาบนโลกใบนี้มากมาย และมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่บางพื้นที่เราอาจจะเห็นว่าพวกมันมีขนาดที่เล็กมาก แต่ในบางพื้นที่นะคะ อาจจะมีขนาดใหญ่โตอย่างน่าเหลือเชื่อ และในคลิปนี้แอดจะพาไปดูความเหมือนที่แตกต่าง ที่บ้านเราอาจจะเห็นจนชินตา ในขนาดที่กระทัดรัดของมัน แต่ที่อื่นนะคะ เขายังมีสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่ที่มีขนาดใหญ่โตกว่าบ้านเราหลายเท่า งั้นลองไปชมกันค่ะว่า พวกมันจะเป็นอะไรกันบ้างค่ะ ต้นหอม ใครชอบทานต้นหอมบ้างคะ แน่นอนนะคะว่าในหลายๆเมนู ต้นหอมนั้นเปรียบเหมือนเครื่องประดับของอาหารที่มักจะเอาไว้ใส่โรยหน้า หรือว่าใส่ท้ายสุดของรายการ เพื่อให้คงความเขียวสวยแล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับอาหาร ซึ่งต้นหอมนะคะในบ้านเรานั้นที่เห็นกันทั่วๆไปก็จะมีขนาดไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ ใบนะคะก็จะเล็กๆเรียวๆยาวๆแบบนี้ล่ะค่ะ แต่หลายคนนะคะที่ชื่นชอบเมนูต้นหอม พอจะทราบใช่ไหมคะว่าต้นหอมที่ใหญ่ยักษ์กว่าต้นหอมบ้านเราหลายเท่า ก็คือต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่นต้นนี้ล่ะค่ะ โดยลำต้นของเขานะคะ ก็จะกลมๆขาวๆอวบๆใหญ่ๆ ส่วนใบของเขานะคะ ก็จะกลมๆใหญ่ๆ สีเขียวเข้มๆ ดูน่ากินแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งจะนิยมนะคะนำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู โดยจะให้ทั้งคุณค่าทางโภชนาการ รวมถึงกลิ่นและก็รสชาติที่แสนอร่อย หากใครนะคะชอบเมนูดอกหอมผัดตับแล้วก็ลองเปลี่ยนมาเป็นหอมยักษ์ญี่ปุ่นผัดตับดูสิคะ รับรองเลยค่ะว่าจะติดใจไม่แพ้ดอกหอมเช่นกันค่ะ แหมพูดแล้วหิวเลยนะคะ ลูกอ๊อด หลายคนคงรู้จักลูกอ๊อด ลูกฮวกหรือว่าอีฮวก ที่เป็นตัวอ่อนนะคะ ของเจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำในอันดับกบ ไม่ว่าจะเป็นกบ เขียด คางคก หรือว่าอึ่งอ่าง ซึ่งสัตว์เหล่านี้นะคะ หลังจากที่ไข่ฟักออกมาแล้ว พวกมันก็จะกลายเป็นลูกอ๊อด แหวกว่ายไปมาอยู่ในน้ำแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ ขนาดโดยทั่วไปของลูกอ๊อดในบ้านเรานั้น จะมีขนาดที่เล็กมาก เรียกได้ว่าถ้านำมาวางไว้บนฝ่ามือแล้วก็เกือบจะครึ่งร้อยละค่ะ กว่าที่จะเต็มฝ่ามือได้ แต่รู้ไหมคะว่ามีลูกอ๊อดขนาดยักษ์ที่แค่ตัวเดียวนะคะ ก็เล่นเอาเต็มฝ่ามือเราแล้วนะคะ ซึ่งลูกอ๊อดที่ว่ามันมีขนาดใหญ่โตได้ถึง 4-6 นิ้วเลยทีเดียวล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเกือบครึ่งไม้บรรทัดเชียวนะคะ ซึ่งมันเป็นลูกอ๊อดนะคะ ของกบสายพันธุ์ River Swamp และกบสายพันธุ์ African Bullfrog รวมถึงเจ้ากบยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างเจ้ากบโกไลแอดนั่นเองล่ะค่ะ แบบนี้มันธรรมดาซะที่ไหนกันล่ะคะ กล้วย เรื่องกล้วยแต่มันอาจไม่ใช่กล้วยอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ หลายคนคงจะคุ้นเคยกับกล้วยในบ้านเราดี ซึ่งก็มีมากมายหลากหลายชนิดด้วยกัน โดยต้นกล้วยส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนั้นนะคะ ก็จะมีลำต้นสูงประมาณ 2.5-3 เมตร หรืออาจจะมากสุดก็ราวๆ 6-7 เมตรใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณนะคะได้เห็นกล้วยยักษ์มูไซเงนที่ปาปัวนิวกินีต้นนี้ คุณจะต้องอุทานขึ้นมาว่านี่มันต้นกล้วยยุคดึกดำบรรพ์หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้ซึ่งเจ้าต้นกล้วยยักษ์แห่งปาปัวต้นนี้นะคะ มันมีความสูงอยู่ที่ 10-15 เมตร และลำต้นของมันนะคะ ก็มีขนาดใหญ่เกือบ 2 คนโอบ และมีใบนะคะที่กว้างกว่า 1 เมตร และยาวได้ถึง 5 เมตรเลยทีเดียวละค่ะ นี่ถ้าคิดจะปลูกกล้วยชนิดนี้นะคะ เห็นทีคงต้องซื้อรถเครนไว้สำหรับตัดเครือกล้วยแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่เห็นต้นกล้วยยักษ์ต้นนี้แล้ว รู้สึกอยากจะเชิญพี่บัวขาวมาลองเตะต้นกล้วยนี้ดูจังเลยนะคะ วัว น้องวัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่คุณเคยเจอในบ้านเรา มันใหญ่สักขนาดไหนกันคะ แน่นอนนะคะว่าวัวยักษ์ที่นิยมเลี้ยงกันในบ้านเรานั้น ก็เห็นจะเป็นวัวโคสายพันธุ์บราหมันและสายพันธุ์ฮินดูบราซิล ซึ่งสองสายพันธุ์นี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ยักษ์ไม่เบาเลยล่ะค่ะ แต่แอดนะคะจะพาไปทำความรู้จักกับนิกเกอร์ เจ้าวัวยักษ์จากออสเตรเลียตัวนี้กันค่ะ เจ้าวัวนะคะที่มีขนาดความสูงเกือบ 2 เมตร และหนักกว่า 1,400 กิโลกรัม ซึ่งใหญ่เกินกว่าขนาดของโรงฆ่าสัตว์ในออสเตรเลียนะคะ จนทำให้มันนั้นมีชีวิตรอด และกลับมาใช้ชีวิตที่ฟาร์มต่อไปได้ด้วยการกลายเป็นบอดี้การ์ดนะคะ ให้กับฝูงน้องวัวตัวอื่นๆ แถมน้องวัวแต่ละตัวนะคะ ก็ชอบที่จะมายืนใกล้ชิดกับพี่ยักษ์นิกเกอร์ซะด้วย จนทำให้เจ้าของฟาร์มสามารถเห็นฝูงวัวของเขามาแต่ไกล เรียกได้ว่าเพราะความใหญ่เป็นเหตุสังเกตได้ เจ้านิกเกอร์นะคะ ก็เลยกลายเป็นน้องวัวที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย หรืออาจจะใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วก็ได้นะคะ ตอนนี้ มะม่วงหิมพานต์ ชื่อผลไม้แห่งแดนหิมพานต์ที่ความจริงแล้วมันเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศบราซิล ซึ่งใครนะเคยเห็นต้นมะม่วงหิมพานต์ในบ้านเรา ก็พอจะจำลักษณะต้นของมันได้ใช่ไหมคะว่า มันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายเท่าไหร่ แต่แอดนะคะจะพาไปดูต้นมะม่วงหิมพานต์ยักษ์ที่บราซิลต้นนี้กันค่ะ เป็นไงคะ ใหญ่โตมโหฬารจนเรียกได้ว่าเดินอยู่ในป่าหิมพานต์ก็คงจะไม่ผิดเลยนะคะ ซึ่งต้นหิมพานต์ต้นนี้นะคะ มีอายุเกือบ 140 ปี แถมต้นเดียวนะคะ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 8,500 ตารางเมตร ซึ่งมันนะคะเกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม โดยเมื่อกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะคะ แตะถึงพื้นดิน กิ่งนั้นก็จะมีรากงอกออกมา กลายเป็นต้นสำรองนะคะ ให้กับต้นหลักที่พร้อมจะขยายกิ่งก้านสาขาได้ต่อเนื่อง แบบไม่มีที่สิ้นสุด เรียกได้ว่าเป็นต้นโคลนนิ่งเลยนะคะเนี่ย ซึ่งต้นมะม่วงหิมพานต์ยักษ์ต้นนี้นะคะ ก็ให้ผลผลิตถึงปีละ 7-8 พันลูกเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากลายเป็นแลนด์มาร์คที่ใครนะคะมาเยือนรัฐริโอกรันดีโดโนเตก็จะต้องแวะมาชมให้ได้สักครั้งเลยนะคะ ตะกวด เจ้าสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ในวงกิ้งก่าที่เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดลำตัวอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตร และมีสีออกไปทางน้ำตาลหรือว่าดำ โดยจะชอบปีนป่ายนะคะ อยู่ตามต้นไม้ ชอบกินแมลงแล้วก็ซากสัตว์ต่างๆ แน่นอนนะคะว่าถ้าจะพูดถึงสัตว์ที่มีลักษณะที่คล้ายกับตะกรวด แต่มีขนาดใหญ่กว่า ก็คงหนีไม่พ้นนะคะ สัตว์เลื้อยคลานอย่างเหี้ยนี่แหละค่ะสำหรับเหี้ยนั้นนะคะ มันจะได้ว่าเป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่ที่มีความยาวประมาณ 2.5-3 เมตร ซึ่งใหญ่กว่าตะกรวดถึง 2 เท่า และสีสันของเหี้ยนะคะ ก็จะมีสีเหลืองปะปนเป็นวงๆ คล้ายกับลายดอกอย่างชัดเจน จนเราจะเรียกชื่อของมันนะคะ ให้เป็นมงคลว่าตัวเงินตัวทองนั่นเองล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ เหี้ยเขาจะชอบที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ แถมยังชอบว่ายน้ำอีกด้วยนะคะ และยังมีเจ้าตัวที่ใหญ่กว่าพี่เหี้ยอีกนะคะ นึกออกไหมคะว่ามันคือตัวอะไร นี่ไงล่ะคะโฉมหน้าของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในตระกูลนี้ ซึ่งมันก็คือเจ้ามังกรโคโมโด สัตว์ยักษ์ใหญ่แห่งเกาะโคโมโดในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีน้ำหนักนะคะร่วม100 กิโลกรัมเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่สุด โหดสุด และดุร้ายสุดๆไปเลยนะคะ ไส้เดือน เจ้าสัตว์ตัวยาวๆไร้ขาที่ดูนุ่มนิ่มลื่นๆหนืดๆแถมไม่รู้ว่าตรงไหนหัวตรงไหนหางของมันกันแน่เรียกได้ว่าสำหรับบางคนแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าขยะแขยง และชวนขนลุกกันเลยทีเดียว แต่ถ้าว่าไส้เดือนนั้น พวกมันกลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีค่าและมีประโยชน์มาก โดยเฉพาะกับผืนดินนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งไซส์ของไส้เดือนนะคะ ในบ้านเรานั้นก็มีตั้งแต่ขนาดเล็กๆ เป็นฝอยๆ เหมือนเส้นหมี่ไปจนถึงอวบๆอ้วนๆ พอๆกับหลอดกาแฟเลยทีเดียวล่ะค่ะ แต่ขนาดที่บ้านเรานะคะ มันธรรมดาไป แอดจะพาไปทำความรู้จักกับไส้เดือนยักษ์กีนาบาลู สิ่งมีชีวิตที่ชวนน่าขนลุกที่มีสีเทาออกน้ำเงิน ที่สามารถพบเจอได้นะคะ เฉพาะแถบยอดเขากีนาบาลู บนเกาะบอร์เนียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งขนาดโตเต็มที่ของเจ้าไส้เดือนยักษ์ตัวนี้ มีขนาดความยาวประมาณ 70 เซนติเมตร หรือ 2 ไม้บรรทัด เรียกได้ว่าถ้านำมาเลี้ยงนะคะ ในเชิงธุรกิจเพื่อผลิตมูลไส้เดือนแล้วก็น่าจะรุ่งนะคะ สายพันธุ์นี้ ปลาช่อน หากจะพูดถึงปลาช่อน หลายคนได้ยินแล้วอาจจะถึงกับน้ำลายไหล เพราะกำลังนึกถึงเมนูอาหารจานเด็ดที่ทำมาจากปลาช่อนอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งปลาช่อนโดยทั่วไปนะคะ พวกมันจะมีขนาดตัวประมาณ 30-40 เซนติเมตร น้ำหนักส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ราว 0.5 ถึง 1 กิโลกรัม แต่หนักกว่านี้ก็มีนะคะ และนอกเหนือจากปลาช่อน ปลาในวงเดียวกันนะคะ ที่มีขนาดใหญ่กว่าก็คือปลาชะโดนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งเจ้าชะโดนะคะ ก็จะมีขนาดตัวโดยทั่วไปประมาณ 1-1.5 เมตร และหนักนะคะกว่า 20 กิโลกรัมเลยทีเดียวล่ะค่ะ แต่ถ้าจะพูดถึงปลาช่อนยักษ์ใหญ่ที่แม้ว่ามันจะไม่ใช่ปลาในวงปลาช่อน แต่ด้วยความที่รูปร่างหน้าตาของมันนั้นคล้ายกับปลาช่อน มันก็เลยถูกเรียกกันว่าช่อนยักษ์อเมซอนนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งปลาชนิดนี้นะคะ เป็นปลาในวงปลาอาราไพมา ซึ่งมีขนาดตัวใหญ่ยาวได้ถึง 4.5 เมตร และหนักกว่า 400 กิโลกรัมเลยทีเดียว ว่าแต่ไม่รู้ว่าเนื้อของมันจะกินอร่อยเหมือนกับปลาช่อนไหมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียกได้ว่าความเหมือนที่แตกต่าง ถึงแม้ว่ารูปร่างรูปทรงหรือว่าชื่อเรียกอาจจะละม้ายคล้ายกัน แต่ขนาดของมันเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าแตกต่างกันมากเลยทีเดียวละค่ะ และอีกอย่างนะคะยังมีเยอะเลยละค่ะ ที่เราอาจไม่รู้มาก่อนว่า พวกมันอาจจะมีฝาแฝดที่มีขนาดใหญ่โตบิ๊กเบิ้มกว่า อยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ไว้แอดจะหามาฝากกันอีกนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ